สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจในไทยค่ะ จะเน้นๆเลยนะคะ เรื่องเงื่อนไขทั่วไป กับความคุ้มครองที่สำคัญมากๆ อย่างเรื่องความรับผิดต่อบุคคลภายนอก
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยว่าไอ้ประกันภาคสมัครใจเนี่ยมันต่างจากพรบภาคบังคับยังไงบ้างพรบเนี่ยหลักๆเขาเน้นเรื่องคนเจ็บคนเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ภาคสมัครใจนี่มันจะกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ
งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพรวมก่อนเลย ประกันภาคสมัครใจเนี่ยมันคุ้มครองอะไรบ้างคะ แล้วที่เรียกกันป.1 ป.2 ป.3 มันคืออะไรต่างกันยังไงคะ
ครับ หลักๆเลยนะ ประกันภาคสมัครใจเนี่ยมันมี 3 ส่วนใหญ่ ๆ ครับ 1 คือความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก อันเนี้ยคือทั้งชีวิตร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินเขาด้วย
อือหือ
2 ก็คือคุ้มครองรถเราเอง รถเราเสียหาย รถหาย ไฟไหม้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ 3 เป็นผู้ความคุ้มครองเพิ่มเติมที่แนบท้ายมา อย่างเช่นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ค่ารักษาพยาบาล หรือว่าประกันตัวผู้ขับขี่ครับ
แล้วพวกประเภทป.1 ถึงป.5 ที่เราได้ยินบ่อยๆล่ะคะ พอจะจัดกลุ่มง่ายๆได้ไหมคะ
อ่ะได้ครับ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะป.1 หรือประเภท1เนี่ย อันนี้คือครบสุดเลย comprehensive ว่างั้นเถอะ
ครอบจักรวาลเลย
<laughs> ประมาณนั้นครับ คุ้มครองทั้งคนอื่น ทั้งรถเรา ชนเอง ชนไม่มีคู่กรณี หาย ไฟไหม้ เอาหมด ส่วนอีกขั้วหนึ่งเลยก็คือป.3 หรือประเภท 3 อันนี้จะเน้นแค่ความเสียหายต่อบุคคลภายนอกเท่านั้น
อ้าวเรารถเราล่ะคะ
รถเราไม่เกี่ยวครับป.3 นี่คือรถเราเสียหายเราซ่อมเองล้วนๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วพวก2 plus 3 plus หรือป2ป4พวกนี้อยู่ตรงไหนคะ
พวกนี้จะอยู่กลางๆครับ อย่างป.2 เนี่ยจะคล้ายๆป.3 คือคุ้มครองคนนอก แต่บวกเรื่องรถเราหายหรือไฟไหม้เข้ามาให้
แต่ไม่รวมชน
ใช่ครับ ไม่รวมชน แต่ถ้าเป็นป.5 หรือที่เรียกกันติดปากว่า2 plus 3 plus อันนี้คือเอาป.2 หรือป.3 มาบวกความคุ้มครองรถเราเพิ่ม แต่เฉพาะกรณีชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะ
อ๋อ ต้องมีคู่กรณีเป็นรถด้วยกัน
ถูกต้องครับ ต้องมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบก อันนี้ก็เป็นที่นิยม เพราะเบี้ยมันไม่แรงเท่าป.1 แต่ก็ยังได้คุ้มครองรถเราบ้าง ส่วนป.4 อันนั้นเน้นแค่ทรัพย์สินคนนอกครับ ไม่คุ้มครองชีวิตร่างกาย
เข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้มันมีเรื่องแบบระบุชื่อคนขับกับไม่ระบุชื่อด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ต่างกันยังไงเอ่ย
ใช่ครับ ถ้าแบบไม่ระบุชื่อก็คือใครขับก็ได้ที่ได้รับอนุญาตจากเรา เกิดเหตุขึ้นมาก็เคลมได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าเลือกแบบระบุชื่อ ซึ่งทำได้เฉพาะรถส่วนบุคคลบางประเภท เบี้ยประกันมันจะถูกลง แต่ต้องระวังนิดนึง คือถ้าตอนเกิดเหตุ คนขับไม่ใช่คนที่ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์เนี่ยผู้เอาประกันอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเองก่อนนะครับ
อ๋อ มีค่า deductible เกิดขึ้นได้ตรงนี้เอง เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ขยับมาดูเงื่อนไขทั่วไปกันบ้าง มีประเด็นไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องการจ่ายเบี้ย กรมธรรม์จะมีผลคุ้มครองก็ต่อเมื่อเราจ่ายเบี้ยแล้ว หรือที่เรียกว่า cash before cover
จ่ายก่อนคุ้มครองทีหลัง
ใช่ครับ ต้องจ่ายก่อน หรืออย่างช้าที่สุดก็คือในวันเริ่มคุ้มครองวันแรกเลย อันนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะถ้าเกิดเหตุไปแล้ว แต่วันนั้นยังไม่ได้จ่ายเบี้ย ก็อาจจะเคลมไม่ได้เลยนะ
โอ้โห อันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
ครับ ถึงแม้จะมีข้อยกเว้นให้บริษัทหรือนิติบุคคลเนี่ยจ่ายช้าได้นิดหน่อย ไม่เกิน 15 วัน แต่สำหรับบุคคลทั่วไปคือต้องจ่ายก่อนครับ
แล้วเรื่องส่วนลดประวัติดี หรือถ้าเคลมบ่อยๆ โดนเพิ่มเบี้ยล่ะค่ะ
อันนี้ก็มีผลเยอะครับ ถ้าเราขับดีไม่เคยเคลมเลย หรือเคลมแต่ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดติดต่อกันหลายๆปี ก็จะได้ส่วนลดเบี้ยประกันไปเรื่อยๆ สูงสุดถึง 50%เลยนะครับ
โอ้ ครึ่งครึ่งๆเลย
ครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าปีไหนเคลมบ่อยๆ แล้วเราเป็นฝ่ายผิดด้วยนะ ตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไปและยอดเคลมรวมๆ มันสูงกว่าเบี้ยมากๆ ก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยในปีต่ออายุได้เหมือนกัน สูงสุด 50%ครับ
งั้นก็ต้องขับรถดีๆกันไว้นะคะ แล้วถ้าเราขายรถ โอนรถไปให้คนอื่น ประกันมันตามรถไปด้วยไหมคะ
โดยทั่วไปนะครับ ความคุ้มครองมันจะโอนตามรถไปให้เจ้าของใหม่เลย
อ๋อ ดีจัง
แต่ถ้าเป็นกรมธรรม์แบบระบุชื่อผู้ขับขี่ไว้ ก็อย่าลืมแจ้งบริษัทประกันให้เขาเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึง คือถ้าเราขายรถให้ผู้ประกอบการอย่างเช่นเต็นท์รถหรืออู่ซ่อมรถ อันนี้ความคุ้มครองก็จะจบลงทันทีในวันที่โอนเลยนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็มีพวกข้อยกเว้นทั่วไปใช่ไหมคะ พวกสงคราม อาวุธนิวเคลียร์อะไรพวกนั้น
ใช่ครับ ซึ่งพวกนั้นปกติก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนเท่าไหร่
ค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่บอกว่าสำคัญมากๆเลย คือความคุ้มครองความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอก อันนี้ขยายความหน่อยค่ะ มันคืออะไร แล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
ครับ ส่วนนี้เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของประกันภาคสมัครใจเลยก็ได้ คือมันเป็นการที่บริษัทประกันเนี่ยจะเข้ามาจ่ายค่าเสียหายแทนเรา เวลาที่เราขับรถคันเอาประกันไป แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
คนอื่นในที่นี้คือใครคะ
ก็คือบุคคลภายนอกครับ อาจจะบาดเจ็บเสียชีวิต หรือว่าทรัพย์สินเขาเสียหาย บริษัทประกันก็จะจ่ายให้ แต่จะจ่ายในส่วนที่มันเกินจากวงเงินที่พรบภาคบังคับเขารับผิดชอบไปแล้วนะครับ
อ๋อ คือพรบจ่ายก่อนแล้วส่วนที่เหลือประกันภาคสมัครใจถึงจะเข้ามาจ่ายต่อ
ถูกต้องครับ พรบเป็นด่านแรกก่อนเสมอ
แล้วคำว่าบุคคลภายนอกเนี่ย ตกลงมันรวมใครบ้าง แล้วใครที่ไม่ใช่บุคคลภายนอกในความหมายนี้คะ
บุคคลภายนอกก็คือคนอื่น ๆ ทั่วไปเลยครับ คนเดินถนน คนขับรถคันอื่น คนในรถคู่กรณี หรือแม้กระทั่งผู้โดยสารที่นั่งมาในรถเราเอง
อ้าว ผู้โดยสารในรถเราก็ถือเป็นบุคคลภายนอกเหรอคะ
ใช่ครับ ถือเป็นบุคคลภายนอก แต่คนที่ไม่ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกตามเงื่อนไขกรมธรรม์นี้ ก็คือตัวผู้ขับขี่เองที่เป็นฝ่ายผิด อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงคู่สมรส บิดามารดา แล้วก็บุตรของผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดด้วยนะครับ
อ๋อ คนในครอบครัวของผู้ขับขี่นี่เอง
ครับ แล้วก็มีกลุ่มคือ ลูกจ้างของผู้เอาประกันหรือผู้ขับขี่ ขณะที่เขากำลังทำงานในหน้าที่ให้นายจ้าง อันนี้ก็ไม่นับเป็นบุคคลภายนอก
เข้าใจเลยค่ะ มีข้อยกเว้นเรื่องคนใกล้ชิดด้วย แล้วถ้าเป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอกล่ะคะ มีอะไรที่ไม่คุ้มครองบ้างไหม
ก็มีครับ หลักๆ เลยก็คือ ทรัพย์สินที่ตัวผู้เอาประกัน ผู้ขับขี่ หรือคนในครอบครัวที่ว่าเมื่อกี้เป็นเจ้าของเอง อันนี้ไม่คุ้มครอง
ค่ะ
หรือพวกทรัพย์สินสิ่งของที่อยู่ในรถเรา หรือในรถคู่กรณีก็ไม่คุ้มครองความเสียหายนะครับ แล้วก็มีความเสียหายต่อพวกถนน สะพานที่เกิดจากน้ำหนักรถเกินกำหนด อันนี้ก็ยกเว้น อ๋อ แล้วก็มีความเสียหายจากการรั่วไหลของสารเคมี หรือวัตถุอันตรายที่บรรทุกมา เว้นแต่ว่าการรั่วไหลนั้นมันเกิดจากอุบัติเหตุรถชนกัน อันนั้นถึงจะคุ้มครองครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องทรัพย์สินค่ะ ทีนี้มาถึงข้อยกเว้นสำคัญที่อาจจะทำให้ประกันไม่จ่ายเลย หรือมีปัญหาได้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ต้องจำให้ดีเลยครับ คือการใช้รถไปทำผิดกฎหมายร้ายแรง เช่น ใช้ไปปล้นทรัพย์ หรือใช้ขนยาเสพติด
ค่ะ
การใช้รถไปแข่งขันความเร็ว อันนี้ก็ไม่คุ้มครองแน่นอน และที่สำคัญมากๆเลยคือ เมาแล้วขับครับ
เมาแล้วขับนี่คือเกณฑ์ไหนคะ รวมไปถึงถ้ามีสารเสพติดในร่างกายด้วย
ใช่ครับ ถ้าขับขี่ขณะมีสารเสพติดในร่างกาย อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นสำคัญ ที่ประกันจะไม่คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถเรา หรือค่ารักษาพยาบาลของเราเลย
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าถึงเราจะเมา แต่ถ้าไปชนคนอื่น ประกันก็ยังต้องจ่ายให้คนนอกก่อน อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ และอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก และหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกัน คือถึงแม้ว่าผู้ขับขี่จะเมาแล้วขับ หรือทำผิดเงื่อนไขบางอย่างที่ระบุไว้ เช่น ไม่มีใบขับขี่ ใช้รถผิดประเภทอะไรแบบนี้ บริษัทประกันยังคงต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนกับบุคคลภายนอก ที่ได้รับความเสียหายไปก่อนนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราทำผิดเงื่อนไข
อันเนี้ยเป็นเหมือนข้อตกลงคุ้มครองพิเศษครับ เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เสียหายที่เป็นบุคคลภายนอกเนี่ย เขาจะได้รับการเยียวยาความเสียหายก่อน ไม่ว่าผู้ขับขี่รถคันเอาประกันจะเป็นยังไงก็ตาม คือเน้นคุ้มครองผู้เสียหายเป็นหลัก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพื่อให้คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ได้รับการดูแลก่อน
ใช่ครับ เฉพาะความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย อนามัยและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสบายใจไปครับ
อ้าว มีแต่
มีแต่ครับ เพราะหลังจากที่บริษัทประกันจ่ายเงินให้บุคคลภายนอกไปแล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์เต็มที่เลยครับ ที่จะไปไล่เบี้ย หรือเรียกเก็บเงินจำนวนนั้นทั้งหมดคืนจากตัวผู้เอาประกัน หรือผู้ขับขี่ที่เป็นต้นเหตุของการทำผิดเงื่อนไขนั้นๆ
โอ้โห ก็คือประกันจ่ายให้คนนอกไปก่อน แล้วค่อยมาเก็บเงินคืนจากเราทีหลัง
ถูกต้องครับ จ่ายคืนเต็มจำนวนที่เขาจ่ายไปเลยนะ ไม่ใช่แค่ส่วนต่าง ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ความรับผิดชอบทางการเงินมันก็ยังกลับมาตกอยู่ที่ผู้ขับขี่ หรือผู้เอาประกันที่เป็นฝ่ายผิดเงื่อนไขอยู่ดี โดยเฉพาะกรณีเมาแล้วขับนี่โดนไล่เบี้ยแน่นอนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ อันเนี้ยเป็นบทเรียนสำคัญเลย สรุปแล้วประกันภาคสมัครใจนี่ก็มีประโยชน์มาก ๆ ในการช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงิน เวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ทั้งที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบต่อคนอื่น หรือความเสียหายที่เกิดกับรถเราเอง แล้วก็ยังมีพวกความคุ้มครองเสริมอื่น ๆ อีกด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งว่า การทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆ โดยเฉพาะพวกข้อยกเว้น แล้วก็เรื่องค่าเสียหายส่วนแรกหรือ deductible รวมถึงสิทธิ์ในการไล่เบี้ยคืนของบริษัทประกันในกรณีร้ายแรง อย่างเมาแล้วขับเนี่ย มันสำคัญมากๆนะครับ มันช่วยย้ำเตือนเราว่า ถึงแม้เราจะมีประกันชั้นดีแค่ไหน ความรับผิดชอบส่วนตัวในการขับขี่อย่างมีสติ ปลอดภัย ไม่ประมาท และเคารพกฎหมาย ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ดี การสละเวลาอ่านรายละเอียดในกรมธรรม์สักนิด ทำความเข้าใจสิทธิในหน้าที่ของเราจริงๆ เนี่ย อาจจะช่วยเราได้มากในยามที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมานะครับ